นั่นแหละฮะ ดูข้างหลังพอดีแล้วใช้ได้แล้วเห็นไหมครับ
ครับ
ข้างหลังใช้ได้แล้ว ครับเสร็จแล้วครับทีนี้เดี๋ยวเรามาแต่งตอนผมกันเริ่มตัดใหม่หรือว่าจะสรุปมี นี่ครับ
เย่เย่เย่
ดูครับนี่ใช้เบอร์เจ็ดนะครับตัดสมมติว่าด้านข้างแล้วก็ไถเบอร์เจ็ดลงมาอย่างนี้ไถเบอร์เจ็ดลงมาอย่างนี้ไถเบอร์เจ็ดลงมาอย่างนี้ด้านหลังก็เหมือนกันดูนะครับ
ครับ ครับ ในแบบชักรำคาญแล้วนะ
ไม่รำคาญครับทรงลีซองฮีกับชิมซองดูฮี
ครับ ลีซอง
น้องนั้นชอบทานตำไทย
นี่ครับมาแล้วครับเนี่ย
แตงเจ้าหัวออกแรงน้ำตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่
ครับทีนี้มาดูใช้มีดโกน
ต้องใช้มีดโกนนะครับตอนนี้
ต้องใช้มีดโกนครับเสร็จแล้ว
โอเคครับ
ครับ
ตับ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 
ตอนนี้จะเป็น จะเป็นการกันโกนนะครับกันหลังโกนหนวดใช้มีดโกน
ยิเลต
Gillette ลอนดอน
ลอนดอนบลิด
บริดกล่องสีส้ม
กล่องสีส้ม
ผลิตจากอเมริกา แล้วก็ใบมีดเนี่ยหนึ่งกล่องเล็กเนี่ยสิบบาทหนึ่งกล่องใหญ่นี่มีร้อยใบเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ
หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ช่างเสริมสวยทุกร้านมีทุกร้านครับทำแค่นี้แหละครับ
ครับยิเลตนี่เป็นแบรนด์ที่สุดยอดอยู่แล้วครับผม
แล้วผมจะกัน ดูนะครับพอหลังจากเราใช้มีดโกนนี่ หลีซองฮีนี่เราจะต้องโกนตรงนี้นะครับนี่ดูนะครับ
ครับ
เราเอามือเรานี่ดันขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับ
ใจว่าเราต้องเดินต่อไป
ดันขึ้นแล้วโกนนี่
ดีสักวันจะไม่มีใหม่
ตรงนี้ก็ดันขึ้นนิดนึงแล้วก็แต่งจอนอย่างนี้ครับนี่
อย่างฉัน
จอนเขานี่ต้องเอาไว้อย่างนี้นี่
ชีวิตตอนนี้ ยังไม่มีใคร
นี่
กลางคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอน
ด้านหลังก็กันอย่างนี้ครับเนี่ย
รอเธอมาอ้อนนี่นอนนี่ไง กลางคืนมันเหงาเช้ายังไม่นอน การตามลายเลยใช่ไหมครับอาจารย์แล้วตรงนี้แหละครับนี่ตรงนี้จะสำคัญเนี่ย
ตรงนี้ตามลายตามลายของแนวผมตรงนี้ดัน เราก็เอามือดันขึ้นไปอย่างนี้
โอเคครับ
เห็นไหมครับมือเราเนี่ยดันขึ้นไปแล้วก็ดูขอบผม
ครับ
ดูขอบผมอย่างนี้ครับเนี่ย แต่ให้จอนยาวลงมา ฝั่งนี้ก็ยอจอนยาวแหลมนะครับนี่ นี่ด้านหลังก็อย่างนี้ครับ
ตอนตอนนะ
นี่แหละครับสรุปว่าเสร็จแล้วครับเนี่ย ดูนะครับดูได้เลย
ทรงซองดูฮี
ซองลีซองฮี ซองดูฮี
ซองดูฮีหรือลี
ลีซองฮี
ลีซองฮีเป็นทรงเกาหลีนะครับ
ครับ เป็นทรงเกาหลีครับ
โอ้โหเท่มากให้กี่เปอร์เซ็นต์นายแบบให้กี่เปอร์เซ็นต์
พอใจไหมให้กี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหสุดยอดมากครับอาจารย์อ้น
ครับ ครับนี่เสร็จแล้วครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้นและขอบคุณมากครับนายแบบสุดหล่อ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอ่านี่ครับนี่ครับต้อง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 มีใช้หวี
ปึ๊บนี่ใช้หวีนี่เอาความความคมของหวีตรงนี้
เอาความคมของหวี
อ่าด้านนี้
จริงๆอะถ้าต้องการความคมทำไมไม่เอามีดเลยอาจารย์
เอาไหมครับทดลองได้
<laughs> อาจารย์บอกต้องการความคมเนาะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงถ้าคมก็ต้องใช้
ดูวิธีครับเบอร์สองนะ
อ่าเบอร์สองจัดไปครับต้องใช้เบอร์สองตรงนี้ใช้เบอร์สอง
จัดไปดูนะฮะปึ๊บ จากมุมนี้ขึ้นไปปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ยทำไมมันง่ายขนาดนั้นอาจารย์อ้อน
ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไป
ง่ายมากเลยอาจารย์อ้อน
ง่ายสิครับเพราะว่าทรงนี้ทุกคน
ง่ายง่าย
ทุกคนไปทำเหมือนเหมือนผมนี่แหละแต่ว่าเขาก็ทำมีขั้นตอนเยอะ
ครับ ง่ายมาก
ครับผม
จนผมไม่อยากมาหาอาจารย์อ้อนแล้วมันง่ายเกิน
ครับนี่ดูทีนี้
ครับ
พอเราเอาเบอร์สองถ่ายเสร็จแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมาเก็บ
อ่าเบอร์หนึ่งมานะครับจริง
มีดปลดเลยเนี่ย
ปลอมไหมอาจารย์
ไม่ไม่เพราะ
มันจะมีโกงไหมเบอร์
มี
มีโกงไหม
โกงบางตัวทำหนา
อ๋อบางตัวทำหนา
เออบางตัวทำไม่หนา
อ๋อมันจะโกงกันแบบนั้นใช่ไหมอันนี้ต้องโทษใครครับโทษผู้ผลิตหรืออะไรป่ะ
ที่โกง ไม่โทษ ไม่ไม่โทษเขาทำมาพอดีแต่เราใช้นานมันก็บางลง
อ๋อมันจะบางลงเพราะคนใช้ใช้ไปนานๆอะไรเงี้ยเนาะ
ใช้นานเราใช้นาน มันก็จะบางลง
เหมือนไถนาเนาะ
ใช่ครับผม
ไถไปไถมาไถมันไม่เพิ่มขึ้นหรอกมันก็จะบางลง
ไม่มันบางลงแล้วมันจะทำตาลิกลอกลิกลอกครับ
<laughs> ไถนา
วัววัววัว
<laughs> วัวนะครับวัว
มันทำตาลิกลอกลิกลอก แล้วไถมา
อาจารย์นอนอาจารย์นอนเคยไถนาไหมถามจริง
เคยเคยเคย
เคยไถนานะคนสมัยก่อนจะต้องเคยไถนา
เคยไถไปเลย อืมไถไถแล้วก็เอาเอาควายเอาควายไถไปไถไปมันก็หันหน้ามามองเจ้าของ
ใช้วัวใช้ควายไถนา เคยเป็นวัวเป็นควายที่ลากไถไหมเคยถามจริง
เมื่อสิบปีที่แล้วยังไม่เคย
<laughs> เคยอยู่ เคยอยู่เนาะ
เออทีนี้ก็เปลี่ยนเบอร์หนึ่งแล้วครับ
ครับ อ่าเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมจากเบอร์สองเออ
เอามาตัวกึบนี่ ตัวกึบ
อันนี้ไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ปกติมา
เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์อ่าจัดไป
อ่าเดี๋ยวจัดไปมาดูวิธี
จัดไปเอาดูวิธีดู
ฝั่งซ้ายอย่างไรฝั่งขวาก็อย่างนั้น
ฝั่งซ้ายอย่างไรฝั่งขวาก็ไม่อย่างนั้นนี่ผิดนะก็ไม่ได้ต้องให้เหมือนกันทั้งสองฝั่ง
ไม่ได้อย่างนั้นมันจะผิดมันจะผิด ต้องให้เหมือนกันทั้งสองฝั่ง
อันนี้ผมพูดทวนไว้จะได้เข้าใจ
ดูนะครับเนี่ยนี่นี่สมมติเราตรงนี้คิ้วนะ
ครับ
เราก็อย่าให้มันอย่าให้มันมาห่างมากให้มันอยู่ในแนวของมัน
อืมครับ
นี่คือเทคนิคเทคนิคนั่นเห็นไหมครับ
เทคนิคใช่ไหม
เห็นไหมครับ
อ่ะเทคนิคนี่เป็นมหาวิทยาลัยหรือเปล่าหรือวิทยาลัย
เทคนิคนี่มันเป็นส่วนเฉพาะตัวของคนทำ
อ๋อผมคิดว่าวิทยาลัยเทคนิคอะไรเงี้ยนะอาจารย์
อันนั้นเป็นชื่อเป็นชื่อสถาบันไม่เกี่ยว
เป็นชื่อสถาบัน
ไม่ไม่เกี่ยวกับเทค
อาจารย์ไม่มีการพาดพิงนะอาจารย์
ไม่มีไม่มีไม่มีเทคนิคคือเทคนิคส่วนตัวที่นำมาใช้
ไม่อยากพาดพิง เทคนิคส่วนตัวของอาจารย์อ้อนเนาะ
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อย
คนอื่นก็มีเทคนิคของใครของมันก็ว่ากันไปก็ทำกันไปเนาะ
ๆใช่แต่ไม่ใช่สถาบัน
ไม่ใช่สถาบันนะครับ
เทคนิคคือส่วนที่มันเฉพาะตัวจริงๆ
เดี๋ยวอาจารย์อ้อนบอกรอแป๊บ
ครับ
รอสายตืบก่อนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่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 ถึงขั้นนั้น
เกิดโกรธเกิดโมโหขึ้นมาไม่ไม่มีนะครับไม่มีการวีนไม่คิดมาก
ไม่โมโหไม่โมโหครับ ไม่มีไม่มี
ไม่มีความโกรธ
ถ้าถ้าตาอ้อนโมโหใส่หมวกทหารครับ
ใส่หมวกทหารอ๋ออันนั้นน่ะเคยมีคลิปหนึ่งที่ใส่หมวกทหารไอความโสด
ไม่คิด คนที่จะมาละลาย
ฝากด้วยนะครับ
เออ นี่เห็นไหมครับเย่
เย่ เย่
นี่ครับด้านข้างขึ้นอย่างนี้ครับทีนี้มาดูฝั่งนี้
ข้างนี้แหละครับ
ทางนี้ก็เหมือนกันเราก็เราไม่ต้องเอามาอันนั้นแล้วเรากะเลย
ทำแบบเดียวกัน ใช้เบอร์เจ็ดไหม
เอาเบอร์เจ็ดสักลงไปเลยอย่างนี้ครับ
อ่าเบอร์เจ็ดสักลงมาเลย
ปึ๊บเห็นไหมครับ
ครับ
สักลงมาเลยปึ๊บ เห็นไหมครับ
ครับสักลงมาเลย
สักลงไปเลยปึ๊บแล้วก็ช้อนมาขึ้นนิดนึง เห็นไหมครับ
เธอจะมีบ้างไหม ไกลแสนไกลฉันก็จะตาม สุดขอบฟ้าสีคราม ฝากลมพา
ทีนี้เราก็ทวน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 เบอร์เจ็ดลากลง
ว่ามีบ้างไหม
ทวนอย่างนี้ครับเนี่ยทวนอย่างนี้
อ่าทวนมาเลยครับ
ทวนมา ทวนมา
อยากมีใครมาละลายความโสดอาจารย์อ้อนด้วยนะครับผม
ลายความโศ จากจังหวัดชุมพรมาละเนาะ
ครับ มาละลายความโสด เอาลงอย่างเดียวเลยนะ
สาวจันทร์ลงอย่างเดียวห้ามขึ้น
อ่าลงอย่างเดียวนะครับนี่ลงอย่างเดียว
นี่ลงอย่างเงี้ย นี่มันจะมันจะทำให้ผมไม่มีขอบนึกออกไหม
ครับ
นี่ นี่ทีนี้ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าลีซองฮีนี่เขาจะไม่ค่อยเอาข้างหน้าขึ้นสูง
ครับ
ดูข้างหน้านะครับ
ให้กลับบ้านได้เลยไหมตอนนี้
ดูดูระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาดิ
อ่าครับ
เราเอาปลายจมูกเป็นแบบนะ
ครับ
จะเอาเบอร์เจ็ดนี่สวนลง
ครับ
ปลายจมูกเห็นไหมครับ ดูนะครับ ปลายจมูก
ครับ
เห็นไหมครับ อันนี้ก็ตักหวีเต็มปลายจมูกแต่เบอร์เจ็ดนะเน้นเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดนะครับถ้าเป็นเบอร์แปดได้ไหมครับ
เบอร์แปดก็ได้อาจจะ
ถ้าเป็นเบอร์หกล่ะ
มี เบอร์หกก็ได้ครับ
ไม่น่าได้นะเบอร์หกมันจะค่อยสั้นลงไปอีกนะเบอร์หก
มันก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง
อ๋อจะเป็น
เป็นอีกทรงหนึ่ง เราต้องใช้ให้เป็นทุกเบอร์
ครับ ครับเราต้องใช้ทุกเบอร์เนาะ
ใช้ให้เป็นทุกเบอร์ครับแล้วมันจะง่ายเห็นไหมครับเนี่ย ทีนี้ไอ้ไอ้ตรงตรงนี้เราใช้ฟันปลากรรไกรซอยสับเอา
ขนาดง่ายนะเจ็ดนาทีแล้วนะครับเนี่ย
ครับ เอาเสร็จแล้วเนี่ย
ลองดูฮีครับตรงนี้
ซองดูฮีตรงนี้ซองดูฮี ดูนะครับ ง่ายนิดเดียวเรื่องที่ใช้กรรไกรฟันปลาสับ พักไว้ก่อนคือวิธีแต่งเราแต่คางขึ้น
ครับ อันนี้แต่งนะครับแต่งต้องใช้กรรไกรฟันปลานะ
แต่งแต่ง ครับฟันปลา
อาจารย์อ้อนบอกไปด้วยทำแบบไหน
ฟันไกรฟันปลาสอดเข้าไปส่วนผมที่เป็นปลายหนีบ
ช่วงปลายนะช่วงปลาย
มาไม่เกินสามครั้งข้างบนไม่ต้องไปยุ่งเขา
ครับ
สอดเข้าไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาขนาดนี้แหละขนาดของเขาขนาดของเกาหลีเขา
ครับ ครับ
ถ้าขนาดของไทยก็เป็นผมม้านั่นแหละฮะ รอยที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยให้มันหายไป
อ่า อ๋อเรา อ่าเราตัดตรงเหลี่ยมตัดอะไรเงี้ยเนาะ
อย่างนี้นี่ นี่ ครับนี่อย่างนี้เส้น นี่ปางหวีให้ได้ฉากกับที่เราขึ้นฐานไว้นั่นแหละ
อ๋อเอ้ยตรงนี้ตรงนี้บอกอีกหน่อยนึงบอกอีกหน่อย
บอกอีกหน่อยนึงนี่
นี่นี่นี่ดันอย่างนี้นะครับ
นี่ดันขึ้นไป
ดันเงี้ย
แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนตัดส่วนส่วนที่มันโผล่ขึ้นมาครับแค่นั้น
เหลือเศษแบตเตอเลี่ยนก็ เฉือนออก ตรงไหนโผล่เฉือนกันมาประมาณ
ตรงนี้ก็เหมือนกันนี่
อ่าดันขึ้นมาแล้วก็เฉือน
ดันขึ้นมา แล้วก็อย่างนี้คือหวีเราเนี่ยเริ่มอยู่ทางนี้ก็มาอย่างนี้มาทางนี้เราก็หันหวีตามส่วนที่เราต้องการ
ครับ แล้วถ้าเขาหันมือได้อย่างอื่นเขาจะผิดไหมครับอาจารย์อ้อน
ถ้าหันอย่างอื่นก็ดูนะครับมันจะไม่ถนัด
ผิดไหมครับ อ๋อมันจะไม่ถนัดเกิดเขาเป็นคนที่ถนัดล่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
<laughs> ไม่เป็นไร
ก็ได้เหมือนกันครับ
แล้วแต่ความถนัดของใครของมันเนาะอาจารย์อ้อนเนาะ
แต่ว่าวิชาช่างเนี่ยต้องเอาให้ถูกตอกถูกถูกแบบเป๊ะเลยครับ
อ๋อถูกแบบถูกแผนจริงๆนะเขาก็บอกว่าช่างอ่ะ
ถูกแผนเลยครับ
คนที่เป็นงานศิลปะไม่จำเป็นต้องถูกแบบแผนนะครับหลุดออกนอกแบบแผนมั่งก็ได้
อย่างนั้นก็ได้ อย่างนั้นก็ได้ออกนอกกรอบ
โลกมันจะได้มีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆ
ครับ
ก็เนี่ยอาจารย์อ้อนเป็นคนช่างรุ่นเก่าช่างรุ่นเก่าเขาบอกว่าจะอยู่ได้แค่ตรงนี้แหละใช่ไหม
ช่างรุ่นเก่า นี่ดูนะครับนี่ดูอย่างอย่างตรงนี้อย่างตรงนี้ไม่เท่ากัน
จะทำแบบช่างรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์อ้อนหมายถึงว่าจะทำซิกแซกหวือหวา
ได้
วืดวาดอะไรเงี้ยทำไม่ได้ เกินที่อาจารย์สอนอะไรนี่ก็ไม่ได้ทำแบบแหวกนอแหวกแนวไม่ได้
ทำได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูนะครับเด็กเด็กจะรีบไปโรงเรียนพอดีเลยผมก็เลย
อ่า
ต้องต้องตั้งใจทำหน่อยตอนนี้
ต้องจะตั้งใจทำนะครับอ่านี่สอยอย่างนี้ ครับเมื่อสับ
ครับนี่เมื่อเราตัด
บัตเตอเลียนไปแล้วนะครับ
เมื่อเราตัดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเก็บ slope แล้วเราก็เอากรรไกรนี่มาซอยข้างหน้าให้เขานิดนึงอย่างนี้ครับนี่ดันหวีขึ้น
ครับ อ่าวิธีเล็มอ่าเล็ม
ดันหวีขึ้นแล้วก็เอาฟันปลานะครับนี่ฟันตะเข้ฟันปลาเนี่ยนะ
ฟันปลาอ่าฟันอ่า
ที่แล้วก็ซอยให้ให้มันให้มันเข้าทรงมันเพื่อไม่ให้ผมมัน
ครับ
มันเป็นคลื่น นะครับนี่อย่างนี้
เราก็เช็คดูเอาเนาะตรงไหนเกินตรงไหน
เช็คดูเอาตรงไหนมันตรงไหนมันไม่ดีแล้วก็อย่างนี้ครับ
ยาวอะไรแค่นั้นเองนิดหน่อยใช่ไหมอันนี้นิดหน่อย
ทีนี้เราก็หลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้มา
ครับ
ตัวของ เขาเรียกอะไรนะที่มาให้ผมอะปัตเตอร์เลียน
อ่าตัวตัด
การแต่ง
การแต่งการแต่งตัดขอบ
ดูวิธีการแต่งนะครับตัดขอบ
วิธีการแต่ง
อย่างนี้นี่
มันจะง่ายมันจะรวดเร็วด้วยใช่ไหมครับ
ไม่มันไม่ต้องไม่ต้องใช้มีดโกน
อ๋ออันนี้ไม่ต้องใช้มีดโกนเลยใช่ไหมครับช่วงนี้
ใช้ใช้แต่ว่าเอาขึ้นเป็นนำร่องก่อนดูนะครับ
นำร่องมีโกนได้เนาะ
นำร่องมีดโกนก่อนอย่างสมมติเราจะกันจรแหลมเราก็ดันอย่างนี้นี่
อืม อืม
เราจะกันจรให้พอดีเราจะทำจรให้โค้ง
โอ
เราจะทำจรให้เป็นเหลี่ยมเราจะวางมืออย่างนี้นี่นั่นเห็นไหมครับ
้ สุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอด
มันจะเข้าทรงทีนี้เราก็เดินรอบมา
ครับ
ถ้าเขาเขาบอกว่าเป็นตัวยูก็กันตัวยูถ้ากันเหลี่ยมเราก็ทำอย่างนี้
ครับ
ดูนะครับ กันเหลี่ยม
แล้วเขาบอกได้ยังครับนี่ที่ทำว่าตัวยูหรือ
คือเรามองความเหมาะสมว่าเราดีแล้ว
ตัวเหลี่ยม อย่างนั้นก็ไม่ต้องไปถามแล้วครับอาจารย์ใช่ไหม
คนที่จะถามในเฟซอ่ะ
ครับอ๋อคนที่จะถามนะครับอย่างน้องเขาไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
จะงง ไม่ได้พูดแต่ว่าอธิบายคนที่จะถามในเฟซว่ากันเหลี่ยมได้ไหมกันยูได้ไหม
ครับ โอเค อันนี้การอธิบายของอาจารย์อ้อนเนาะ
ครับ จะต้องทำให้ได้นี่อย่างนี้
ก็กึบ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 
นี่
อ่าแต่งไป
บางคนทำแบบนี้
แต่งอ่าโชว์ของดีด้วยนะครับผม
ทีนี้ ครับ
Gillette London Bridge กล่องสีส้มใช้ดีไหมครับ
Gillette Gillette London Bridge กล่องสีส้มใช้ดีมากครับใช้ดีจริง
โอเค จัดไปครับ
ๆดูวิธีกันครับ ทำให้ดู กันเหลี่ยมปึ๊บวาง
กันเหลี่ยมเลยนะครับ
โค้ง ปึ๊บดูวางมือเบาๆมันจะคมเลย
ตามตามที่เราทำรอยเอาไว้เนี่ยเนาะ
ครับตามที่เราเดินแบตเตอเลี่ยนไว้เนี่ย
อ่าบัตเลียน
นี่คือบางคนก็ไถขาวได้
ครับ
นี่เด็กวัยรุ่นเขาชอบมากเลยอย่างนี้ครับ
ครับ
เอาละครับถือว่าได้ครับ
โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเรียบร้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับในแบบสวัสดีคร
ขอบคุณครับในัแบบครับสวัสดีครับ
บ ยังไง อันนี้เป็นการเล็มเฉยๆ
กัน กันเล็มกันแต่งเพื่อที่จะโกนหนวดดูนะครับนี่
อ่าการเล็มกันแต่งนะครับ
นี่ดูวิธีกันเนี่ย
อ่ามาด้านนี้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 อ่าการเล็มกันแต่ง
อ่าเห็นไหมครับนี่ นี่กันเล็มกันแต่ง
ใช้ตัวกันเลยเนาะ อ่าใช้ตัวเล็มเลย
กันเล็ม เออเล็มอย่างนี้นี่
ครับเล็มไปเรื่อยๆเล็ม
เล็มมา
เล็มเล็มเล็ม
เออเล็มมา เล็มมาแต่จุดสายตาเราจะต้องอยู่ระหว่างติ่งหูสองข้าง
ติ่งหูสองข้างจะให้เท่ากัน
ถ้าไม่งั้นมันจะเอียง
เพราะว่าอาจารย์อ้อนไปวัดสายตาแล้วเอียงสามสิบแปดองศา
เข เขเลย เขไป
สามสิบแปดองศา
เขไปเขมา
เอาเขไปเขมา
แต่ก็ออกมา
อันนั้นตาลุกหลิกแล้วครับ
แต่ก็ออกมาสวย
ครับ
อืม อืมกันเล็มกันแต่ง
อ่าโอเคนะ การเล็มนะครับ
ครับนี่ดู
การเล็มถ้ามีตัวนี้จะสะดวกใช่ไหมอาจารย์
สะดวกสะดวกเพราะว่าวิธีวางก็ต้องวางให้ได้ฉากนะ
สะดวกนะครับ อืม
ถ้าวางเอียงเอียงก็เอียงนะ
วางให้ได้ฉากด้วยเก้าสิบองศาด้วย
อ่าต้องเออต้องดูนี่ไม่ไม่ใช่หูเขานี่สี่สิบห้าองศานี่
สี่ห้าองศานะเอาเนี่ย
จากนี่สี่สิบห้าองศาจากนี่แนวระนาบ
ครับอาจารย์อ้อนก็เรียนเรียน เรียน
ก็ก็คิดว่า
เลขาคณิตรู้สึกจะได้เกรดดีใช่ไหม
ฟังก์ชันหนึ่งบวกฟังก์ชันสอง square root
square root หนึ่งบวก square root สอง
เท่ากับ ด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูง
คุณยาวคุณฐานคุณสูง
จบ
เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู
จบไปแล้ว
จบไปแล้วครับผมไม่รู้สูตรมาจากประเทศแอฟริกา จบ
สองพายอาร์กำลังสองว่ะ
อันนี้ถามจริงว่าสอบได้กี่
สองครับ
สอบได้สองนี่ตกแล้วครับผมต้องเป็นสองจุดห้านะครับได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยสอง
สอง เออไอ้สองที่เขาให้ผ่านมานี่คือสองจุดเจ็ด
ไปมั่วอย่างเดียวเลยนะครับมั่ว
มั่วลูกอีมั่วอย่างเดียว
จริงๆเหมือนก็มีความรู้ในเวลาขึ้นหน้าสวัสดีครับเพื่อนๆผมจะมา บอกว่าสองพายอาร์กำลังสองยกกำลังสาม square root สี่เลย
ไม่มีเท่ากับด้าน
มั่วอย่างเดียวเลย
ด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูง
เด็กชายอ้อนพูดอีกรอบได้ไหมครับเอาคำเดิม
ได้ ได้ครับ
อ้าวว่ามา
ตรรกศาสตร์บอกว่าคณิตศาสตร์ หนึ่งบวกหนึ่งไม่เท่าสอง
ครับ
เหตุผลเพราะเอาหนึ่งมาคู่กันสองตัวเป็นเลขสิบเอ็ด
ถูกต้องครับ
นี่คือพายอาร์แล้ว
ถามจริงแก๊งรับจ้างตืบมีไหมครับแก๊งรับจ้างตืบ ผมว่าแขกยิ้มเลยนะแขกอมยิ้มเลยครับตอนนี้
ครับทีนี้ใบมีดเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับดูวิธีกัน
อ่าใบมีดเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ดูวิธีกันนะครับ
อ่าวิธีกันมา กันกันแต่งนะครับ
กันแต่งกันเล็มโกนหนวดดูจอนเขานี่หรือดึงตามแนวเดิม
โหทำไมง่ายจังอาจารย์อ้อน
โอ้ถ้าถ้าบางคนเขาชอบ
ง่ายจัง
บางคนเขาชอบตัดจอนเราก็ตัดอย่างนี้ดูนะฮะ
อ่ะอ่ะก็ถามยัง
ไม่ต้องถามเพราะว่าเพราะเราดูลักษณะจมูกตาหูเนี่ยเป็นคนไทย
ไม่ต้องถามเนาะไม่ต้องถาม ตอนนี้ นายแบบเขาบอกว่าไม่ต้องตัดจอนใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ตัดไปแล้ว
ครับผมไม่ต้องตัดจอนแต่ตัดไปแล้วครับจะทำยังไง
ก็ขึ้นต้นไม้แล้วลงไม่ได้
ตัดไปแล้วครับ
ตัดไปแล้วก็รอเวลาต่อไป
<laughs> รอยาวใหม่ไม่มีปัญหา
ให้มันดีอย่าให้บาดแขกครับ
เออทำให้มันดีโอเค
อย่าให้มันบาดแขกภาพพจน์ที่ดีช่างตัดผมที่ดี
ครับ ช่างตัดผมที่ดีเนาะ
ต้องมีภาพพจน์ที่ดีด้วย
ครับ
ภาพพจน์ตัวนั้นก็คือทำให้ไม่เกิดแผลกับผู้มาใช้บริการ
ภาพก็คือภาพการถ่ายรูปพจน์ก็คือสุนทรพจน์หรือเปล่าการพูดจา
ครับ สุนทรพจน์ คือวาจา
ผมว่าไปใหญ่แล้วร้านอาจารย์นอนนี่ทุลักทุเลบาร์เบอร์แล้วก็กลายเป็น
ไม่ใช่ ภาพ ภาพพูด
ศิลปภาษา
ภาพพูดไม่ได้
ครับ
เลยมาทำให้มันพูดได้
ภาพพูดไม่ได้ พจน์สุนทรพจน์หรือเปล่า
ใช่เลยเขาเรียก
คือการพูด
รวมกันคือภาพยนตร์
ภาพ ภาพยนตร์ก็หนังนั่นแหละ
แล้วก็มันพูดได้
เออ
ภาพมันพูดได้
เอาไปไปมาๆก็อยู่หนังเอาผมไม่เรียกภาพยนตร์แล้วเรียกหนัง
อืม
อ่าดึงหนังให้ตึงดึงภาพยนตร์ให้ตึง
อืม
ว่ากันไปเนาะ
อืมคนคนที่โดนตัดก็ต้องดูนี่มายืนฝั่งขวาแล้วมายืนฝั่งซ้ายแล้วตอนนี้
อืม อ่ายืนฝั่ง อ่า
โกนเขามายืนฝั่งซ้ายโกนหนวดยืนฝั่งขวา
คนเขาต้องยืนอ่า ต้องยืนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับจำเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ นี่
จะมีไหมคนที่ยืนตรงข้ามกับอาจารย์อ้อน
มี
เออถูกต้องมีเพราะคนเขาอาจจะถนัดซ้ายก็ได้
มี มือซ้าย
ใช่
ครับ
นี่ไม่ว่ากันนะครับใครถนัดอะไรก็ทำไปตามนั้นนะครับผมอย่าไปเชื่ออาจารย์อ้อนทั้งหมด
ไม่ว่า ไม่ว่า
สิ่งไหนที่ดีของอาจารย์อ้อนก็เอาไปใช้
ต้องทำ สัมภาษณ์แขกดูครับ
สิ่งไหนที่เลวก็อย่าไปใช้ใช่ไหมลูกพี่
สัมสัมสัมภาษณ์ตัวนี้ดูว่าเจ็บไหม
เจ็บไหมครับอันนี้
ทนได้ไหม
ไม่ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บอาจารย์อ้อนเป็นคนที่มือเบา
ต้อง ทำมือแบบนี้มีมือหนักไหม
นิ่ม มือนิ่มๆเลย
นิ่มเลยแล้วก็พูดจาอ่อนหวานเนาะอาจารย์อ้อนนี่พูดจาอ่อนหวานไม่มีผงผาง
อืม กลับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ใช่ กลับทางขวัญผาซาก
ขวานผ่าซากเลยนะ
นี่พูดพูดตอนพูด
เป็นคนขวานผ่าซาก
ใช่ คือไม่เจ็บไม่ปวดแต่ความรู้สึกของคนก็
อืม บาดแบบบาดแบบเฉือนแบบมิ
พูด
มี
โกนเลยนะคมคม
พูดง่ายๆนะครับ คือพูดตรงๆเลยควรพาสร้างนะ
เอาพูดตรงๆ
อ่าขวานผ่าซาก
ต้องให้คนนี้อธิบาย
อ๋อ
อืม
ขวานผ่าแล้วก็ผ่าไปที่ซากด้วยเนาะ
พาสร้าง
ซากที่เขาทิ้งแล้ว
ตรงๆเลย
อืม
ซากที่ก็ทิ้งแล้วคือคนตรงเนาะอาจารย์อ้อนเป็นคนตรงมากเลย
อืม ครับตรงก็
ตรงเป๊ะเลยเดินนี่ไม่มีเลี้ยวโค้งเลี้ยวอะไรเลย
ตรงเป๊ะเลย ไม่มีขึ้นต้นตาล
ที่ไปตกบ่อเพราะเราไม่เลี้ยวโค้งใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ขึ้นต้นตาลก็ต้องไปกินยอดมันเพราะว่าจะขึ้นไปตรงโพด
ขึ้นตรงโพดไม่มีงอเลย
ไม่มีงอ
ถ้าต้นงองอโค้งๆนี่ก็เดินตรงอย่างเดียวก็ตกอีก
ตรงไป ตรงอีก
โอ้ยอาจารย์ผมไม่รู้จะพูดไงกับอาจารย์แล้วเนี่ยเสร็จหรือยังครับเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้วสรุป
อ้าวเสร็จแล้วเอาสรุปขึ้นเลยครับสรุป สรุปสรุปสรุปแว่
สรุปว่าโกนหนวด
<laughs> ว่าโกนหนวดนะครับมีความรู้สึกยังไงครับ
มีความรู้สึกแบบสบายใจขึ้นมาครับ
สบายใจแล้วให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับอาจารย์อ้อนที่กันโกนวันนี้
มีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมให้เก้าสิบเก้าจุดเก้าครับ
ผมคิดว่าห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้า
ฮะ ครับผม
โอ้อาจารย์อ้อน
ขอบคุณ
สุดยอดเลยอาจารย์อ้อนเอาเสร็จแล้วนะครับทรงนี้สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับเสร็จแล้วครับขอบคุณ ครับ เราทรงต่ำมาจากบ้านกล้วยหรือบ้านสลางนะ
ลองทรงต่ำ
บ้านสลานี่
ช่างโอเล่นะครับลูกศิษย์ของอาจารย์อ้อนกันงา
ฮะ ช่างมาจากบ้านโนนกล้วยแขกมาจากบ้านโนนกลุ่ม
มาจากบ้านนนกลุ่มนี่หมู่ไหนเนี่ยนนกลุ่มเฮ้ยพี่
หมู่สามหมู่สิบสี่
หมู่สิบสี่เนาะไก่บ้านสลาเนาะ
ไก่ติดกับบ้านสลาห่างจากบ้านดงสี่กิโล
อืม ครับ
ลองทรงต่ำ
นี่ตัดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ลองทรงต่ำได้แปดสิบ
ลองทรงต่ำโอ้ยสวยทางนี้สวย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วลองทรงต่ำอันนั้น
โอ้ช่างโอเล่เก่งขนาดนี้แล้วนะตัดได้เนียนเลยนะนี่เนียนเลยนี่นี่
เก่งไหมเออถ่ายหน้า หลดหลด หลดผ้าปิดปากออกหน่อยไข้วันโคโรโน่ไม่เอาแล้วเอาหน้าคนลงโชว์หน่อย
ครับ อืม
อืม
เปิดเปิดออก
เออเปิดออกแล้วนะ
เออนี่ครับในช่างเก่งแล้ว
เอานี่นี่คือมาจากขอนแก่นคนนี้
ครับจับด้วยจับด้วยมือหนึ่ง
จับแบตเตอเลี่ยนเออ
จับเออจับด้วยจับแขกด้วยหาที่จับที่เหมาะสม
เออตัดอยู่ประมาณ ตัดอยู่ประมาณสามสิบนาทีแล้วจึงเสร็จตรงนี้
ครับ
ใช้เวลานานที่สุด
ลองทรงต่ำตัดยาก
ลองทรงต่ำ
ปราบเซียน
ครับ แล้วก็กันทีนี้เสร็จแล้ว
ครับนี่ลูกศิษย์
หันหมุนเก้าอี้ถ่ายรอบนึง แล้วก็จบเลยครับ
ครับ
ดูด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็จบเลย ครับ
ครับเดี๋ยวจะขอดูด้านนี้
ดูด้านซ้ายด้านขวาอีกแล้วก็จบเลย
สักหน่อยอ่า
ครับ
นี่เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมช่าง
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ช่างโอเล่เหลือแต่เก็บเนาะเก็บรายละเอียดเนาะโอเค
ครับ เดี๋ยวจะเก็บครับ
อ่าเก็บรายละเอียด ใช้เบอร์อะไรเก็บรายละเอียดนี่ช่างสามครับ
ลอง เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์อะไรนะ
เบอร์สอง
สองหรือสาม
ถ้าสามมันจะยาวไป
ผมใช้เบอร์สามอยู่
ใช้เบอร์สามอยู่ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์สอง เป็นเบอร์สองเนาะ
เก็บต่ำๆไม่ต้องเก็บสูงเบอร์สองอ่ะ
เก็บต่ำๆเก็บต่ำๆช่วงปลาย อ่าทีนี้กลับใช้เบอร์สองนะครับ
มันต่ำไถต่ำๆนะ
น้ำต่ำน้ำต่ำอ่า จับด้วยวางมือด้วย
นั่นแหละครับช่างโอเล่นะครับ
ช่างโอเล่นะครับนี่ช่างโอเล่
ขอนแก่นขอนแก่นแขกมาใช้บริการอยู่บ้านโนนกลุ่ม ห่างจากบ้านดงสี่กิโล
ฝีมือใช้ได้นะครับฝึกสิบห้าวันนะครับนี่ครับ
สิบห้าวันมาตั้งแต่วันที่สี่กุมภา
ฝึกสิบห้าวัน ครับฝึกสิบห้าวัน
จนมาถึงยี่สิบสี่กุมภา
สิบห้าหรือกี่วันแล้ว
เอาก็สิบห้าเลยสองอาทิตย์อ่ะ สองสัปดาห์
สองสัปดาห์
ครับผม จนมา
มาแล้วไม่ได้ตัดไม่ได้ฝึกนะครับช่วงแรกมาเที่ยวก่อนนี่พาไปเที่ยวอีกวันหนึ่ง
มาเที่ยว เออ
ทดเวลาไปเที่ยวอีก
ทดเวลาไปเที่ยววันหนึ่ง
อืม ครับก็ประมาณสิบกว่าวันนะครับ
ครับ
ฝีมือใช้ได้เลยครับฝีมือใช้ได้
แต่ basic basic นี่มีมาบ้าง
ครับ พอรู้บ้างนิดหน่อย
พอรู้มาบ้างนิดหน่อย
ครับ
มาเก็บความรู้จากอาจารย์กันงา
ทีนี้เก็บรายละเอียดนะดูนะครับทีนี้ก็ดู
ครับอืมถ่ายรูปเสร็จเสร็จแล้วก็พอเลยจบเลย
ดูรายละเอียด ครับ นี่ครับวันนี้ลงสองโต๊ะสามโต๊ะแล้วครับวันนี้อาจารย์อ้อนกันงา
แล้วก็กันเลย
ครับก็ขอบคุณนะครับช่างโอเล่
ขอบคุณโอเล่สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
ช่างโอเล่และขอบคุณนายแบบครับ
กันทีนี้กันกัน
ครับ นี่ครับ
ก็จบแล้วไม่เห็นยากเลย